ค่ะ สวัสดีค่ะ ใครติดตามช่องมุกกี้นะคะ วันนี้มุกกี้ก็จะพามาดูสนามบินที่ซิมฟิโรโปลนะคะ ข้างหน้านี้เขาก็จะมี ทุ่งลาเวนเดอร์นะคะกลิ่นหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ มุกจะให้ดูใกล้ๆนะคะ เป็นต้นลาเวนเดอร์ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ Smell very good. โอ้โอ้กลิ่นลาเวนเดอร์คือจะหอมคลุ้งไปหมดเลยนะคะ จ้ะ วันนี้นะคะ มุก จะมารับเพื่อนๆนะคะ ที่สนามบิน ดูบรรยากาศนะคะ สดชื่นมาก ดูสนามบินเขาก็แบบ ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่ามันก็สะอาดเนาะ เห็นไหมคะ ธรรมชาติเขาค่อนข้างแบบจะอุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ ที่แหลมไครเมียค่ะ ที่นี่แหลมไครเมียนะคะ ไครเมีย Black Sea ประเทศรัสเซีย ถ้าใครชอบนะคะโปรดติดตาม กดติดตามกด subscribe อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับแหลมไครเมีย Black Sea แล้วก็รัสเซียนะคะ ก็ เดี๋ยวมุกจะ ทำคลิปออกไปเรื่อยๆนะคะ โอเค วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย Пока-пока. <laughs>